นี่ สักครู่นะคะ ละครตอนที่ครูแบมลงไว้ให้เมื่อเช้านี้นะคะ เป็นตอนนี้นะคะ ละครตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงละครตอนนี้นะ คำถามคือ Have you seen the play? ดูหรือยัง ได้ดูละครตอนนี้หรือยังเอ่ย อ่า คร่าวๆเล่าให้ฟัง จริงๆละครมันจะอะไรก็ช่างอะ <laughs> แต่ว่า เอ่อบริบทเนี่ยมันคือการที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ บริบทวันนี้ที่เราจะจะลองฝึกเรื่องเรื่องของการคิดประโยคตามสถานการณ์อะก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่งที่ขับรถมากลางสายฝนนะคะ แล้วก็เด็กอะเขาเห็นผีอะเด็กเห็นผียืนอยู่นอกรถ เด็กก็เลยเอ่อมี การพูดนะคะ การพูดออกมา พ่อแม่ก็เอ๊ะตาฝาดหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จริงๆบทวันนี้ในละครวันนี้สั้นมากเลยนะคะ จริงๆวันนี้สั้นมากมีไม่กี่ประโยค มีประมาณสิบประโยคเองนะคะ แต่ว่าไม่อยากข้าม <coughs> เพราะว่าตัวประโยคมันดีมันใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่ได้เป็นเนื้อหาไม่ได้เยอะนะคะ โอเค คร่าวๆเป็นการคุยกันพ่อแม่ลูกนะคะ ลูกเห็นผี แค่นั้นจบ อ่ะ เหมือนเดิมนะคะครูแบมจะเป็นคนฟังบทละคร แล้วก็เป็นคน บรรยายภาษาไทยออกมานะคะ ในระหว่างที่ครูบรรยายภาษาไทยแต่ละประโยคก็จะเป็นพื้นที่ให้นักเรียนได้คิดประโยคด้วยตัวเองว่า ถ้าเป็นเราเราจะพูดยังไงดีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์ทันก็พิมพ์ พิมพ์ไม่ทันหรือไม่รู้ก็ต้องรอเฉลย แล้วก็จะได้เรียนรู้นะคะ โอเค Are you ready to get started? เอายัง เออ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากที่ลูกพูดว่า แม่มีคนยืนอยู่ข้างนอกเขามองเราค่ะ มีคนยืนอยู่ข้างนอกเขามองเราค่ะ ในบริบทนี้คือคนยืนอยู่ข้างนอกหมายถึงว่ามีคนยืนตากฝนอยู่ อยู่นอกรถอะแล้วก็กำลังมองมาที่เรา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอใหม่ มีคนยืนอยู่ข้างนอกเขามองเราค่ะ เออ แค่นี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ายืนตากฝน มีคนยืนอยู่ข้างนอกเขามองเราค่ะ เออ อ่ะ นี่ ถ้าเป็นครูนะคะ ครูแบมจะพูดว่า Mommy someone is looking at us out, out there <clears throat> มีคน มีคนคนหนึ่ง มีคนเนี่ย ฝรั่งจะชอบขึ้นต้นประโยคด้วย someone เหมือน someone is looking for you มีคนตามหาคุณอยู่นะ อะไรเงี้ย จะขึ้นต้นด้วย someone หรือว่าจะขึ้นต้นด้วย there is someone ก็ได้ อ่า แต่ถ้าจะขึ้นต้น there is someone จะเป็น looking at us คือไม่ต้องมี is แล้วอะเหลือแค่ there is someone looking at us out there นะคะ อ่าแต่ครูแบมใช้ someone is looking at us มีคนกำลังกำลังมองพวกเราอยู่อะ out there ก็คือข้างนอกนู้นอะข้างนอกนู้น เราก็จะรู้กันว่า out there ในบริบทเนี้ยคือนอกรถอะ อยู่บนถนนอะไรเงี้ยนะคะ เออ หรือพอดีเห็นนักเรียนใช้ นักเรียนบอกว่า someone is standing out there looking at us ใช้ได้ someone is out there someone is standing out there มีคนยืนอยู่ข้างนอก ข้างนอกรถ แล้วก็ looking at us แล้วก็กำลังมองที่มาที่เราใช้ได้นะคะ พ่อบอกว่าไม่เห็นมีเลยลูก ประโยคที่สองนะคะ พ่อบอกไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลยคือไม่เห็นมีใครเลย ไม่เห็นมีใครเลย อ่า there's no one จริงๆก็พูดได้หลายแบบนะคะ เออครูแบมเลือกใช้ there is no one there is no one คือไม่มีใครเลย ไม่เห็นมีใครเลยอะไร I don't see anything ใช้ได้ I don't see anyone I don't see anyone คือฉันไม่เห็นใครเลย ได้นะคะครูแบมใช้ there is no one นะคะ แบบเป็นอันที่เรารู้สึกว่าเขาใช้กันเยอะอะไรเงี้ย there's no one อ่าเด็กก็หันไปมอง เด็กบอกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อ่า เด็กบอกว่าพี่เขายืนตากฝนน่ะ ประโยค ประโยคที่สามนะคะ พี่เขายืนตากฝนน่ะ คำว่าพี่เขา เราจะรู้ว่าเด็กอ่ะ คนที่เด็กเห็นเป็นผู้หญิงเนาะ ผีที่เด็กเห็นเป็นผู้หญิง เออ พี่เขายืนตากฝนน่ะ ได้ไหมคะ She's standing in the rain อ่า she's standing in the rain นะคะ stand in the rain ก็คือยืนตากฝน เออ the ใช้ ใช้ the เพราะว่าหมายถึงฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น the rain the rain นะคะ She's standing in the rain ประโยคต่อมาประโยคที่สี่นะคะ เด็กก็ถามบอกว่าพี่เขาจะหนาวไหมอ่ะ เหมือนกับ she's standing in the rain she จะหนาวไหมอะไรเงี้ย I will catch up the lesson. Oh, sure. คุณหนูนิด right? <laughs> พูดได้หลายแบบเหมือนกัน พูด พูดได้หลายแบบ Is she cold ใช้ได้เลยนะคะ Is she cold เหมือนแบบพี่เขาหนาวไหมอ่ะ ได้ครูแบมอะไรก็ไม่รู้เลือกใช้ gonna be cold จะหนาวไหมอ่ะ จะครูแบมเลือกเลือกเทียบเป็นคำว่าจะหนาวไหม Is she gonna be cold จะหนาวไหม Is she getting cold ใช้ได้ Is she cold ได้ ได้หมดเลยนะคะ ก่อนหน้าคือจะ Is she gonna be Is she gonna be cold โอเค โอเค ประโยคที่ห้านะคะ แม่ก็พูดว่าตาฝาดหรือเปล่าลูก อ่ะ ประโยคนี้น่าสนใจ ตาฝาดหรือเปล่าลูก เป็นฟีลแบบไม่เห็นพ่อกับแม่มองไม่เห็นอะ ตาฝาดปะลูก ประโยคเนี้ยมันจะไม่ได้มีคำศัพท์อะไรที่แบบ <laughs> ที่มันตรง ตรง ตรงเป๊ะ คำว่าตาฝาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีคำว่าแบบ blur eyesight แบบ แต่ว่ามัน มันไม่ใช้ไม่ได้กับบริบทแบบเนี้ย มันเป็นอย่างนี้ อัน อันเนี้ยถ้าเป็นครูแล้วกันนะ อันนี้ตามประสบการณ์นะคะ เราสามารถถามว่า are you sure you could be wrong เหมือนแบบแน่ใจหรอ แน่ใจหรอ แบบ you could be wrong แปลว่าอาจจะดูผิดก็ได้ you อาจจะแบบ เวลาที่เราพูด you could be wrong อะ could be แบบอาจจะ could คือเป็นไปได้ ถ้าใครมาจากคอร์ส Talk to me หรือว่าคอร์ส Lift ล่าสุดก็ could คืออาจจะ เอ๊ะ ลูกอาจจะ wrong ก็ได้นะ wrong ก็คือผิด ปกติ wrong คือผิด แต่ในที่นี้คือมองผิดอะ ลูกอาจจะมองผิดก็ได้ you could be wrong นะคะ Did you imagine จริงๆ imagine ก็ใช้ ใช้ได้ใน ในบริบทตาฝาดอะไรเงี้ย แต่ว่าได้เหมือนกัน Did you imagine yourself เออ Are you sure you could be wrong คำว่า could be wrong มันแปลว่าเข้าใจผิดก็ได้นะ คือมันแล้วแต่บริบทนะ สมมติว่าเราบอกเออคุณอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เป็นไปได้มากเลยว่าคุณจะเข้าใจผิดไปเองก็ you could be wrong ได้เหมือนกัน แล้วแต่อันนี้ตาฝาดนะคะ อาจจะมองเห็นผิด เห็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วนึกว่าเป็นคนอะไรเป็นฟีลเนี้ยอ่ะ โอเค ประโยคที่หกนะคะ พ่อบอกว่า นี่ไงฝนหยุดตกแล้ว นี่ไงฝนหยุดตกแล้ว อ่า อันนี้ก็เป็นเบสิกนะคะ The rain has stopped. See เอา see ขึ้นต้นก็ได้ See the rain has stopped. เออ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ The rain has stopped. It has finished. มันจบแล้วอะไรเงี้ย has have บวกกริยาช่องสามแปลว่าแล้วใช่ไหม So the the rain has stopped ก็คือฝนหยุดตกแล้วนั่นแหละ ตรงตัวเลย ตรงกับภาษาไทยเหมือนกันนะคะ อันนี้ โอเค ประโยคที่เจ็ดพ่อบอกว่า ถ้าพี่เขายืนอยู่เนี่ย เขาก็คงไม่หนาวหรอก ถ้าพี่เขายังยืนอยู่ เขาก็คงไม่หนาวหรอก ประโยคนี้ครูแบมพิมพ์ผิด เดี๋ยวนะ อ่ะ <coughs> พิมพ์ผิดอ่ะ จริงๆมันต้องเป็น if she is standing there she would not be cold ควรจะเป็น would ไม่ใช่ไหม แต่อะไรไม่รู้ คือพิมพ์ไหมเฉยเลย งง ต้องเป็น would นะคะ นักเรียนโน้ตไว้หน่อยนะ จริงๆต้องเป็น if she if she's standing there หรือ if she is still standing there ถ้าพี่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ จะใช้ still ก็ได้ if she is still standing there ถ้าพี่เขากำลังยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ข้างนอกนั่นน่ะ she would not be cold would not ก็คือน่าจะไม่ พี่เขาไม่น่าจะหนาวหรอก she would not be cold อืมอ่ะอ่ะ ทีนี้พ่อก็ขับรถไป ก็แบบเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุ เด็กก็พูดว่า พ่อ ระวัง พ่อ ระวัง อ่า เบสิกอยู่แล้วนะคะ อันนี้ Daddy be careful อ่ะ be careful daddy ได้ เอา be careful ขึ้นต้นได้ค่ะ Dad be careful watch out ได้ เอาแต่ว่าส่วนมาก watch out มันจะเป็นการเตือน เตือนแบบ ระวังหน่อยสิ อ่ะ ระวังนะ เตือน เตือนก่อน watch out เอาแต่จริงๆใช้ได้เหมือนกัน <laughs> watch out กับ be careful ได้นะคะ โอเค จริงๆอ่ะ มันควรจะจบที่ตรงนี้แหละ ประโยคมันไม่มีอะไรคุยกันแล้ว พ่อแม่ลูกจบ แต่ว่า <laughs> ไปเอาประโยคพระมาสองประโยค ประโยคที่พระพูดน่าสนใจมาก เหมือนจะใช้ไม่ได้แต่ใช้ได้นะในชีวิตจริง พระนั่งสมาธิเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเห็นผีมาแบบ มารังควานใช่ป่ะ บ้านนี้แล้วก็เห็นอุบัติเหตุ พระก็เลยพูดว่า วิญญาณของเจ้าคงจะสับสน เออ วิญญาณของเจ้าคงจะสับสน แต่จริงๆมันก็เทียบกับภาษามนุษย์พูดปกติก็ เออ คุณคงจะสับสนนะนะ คุณอาจจะสับสนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย วิญญาณของเจ้าคงจะสับสน <laughs> เอ่อ your your spirit อ่ะ วิญญาณของเจ้า your spirit might be confused จริงๆไออาจจะสับสนคงจะสับสนอะใช้ might ได้ใช้ could ได้ ใช้ would ยังได้เลย <laughs> คือเราก็ไม่รู้ว่าแบบคืออะไร your spirit might be confused ถ้า might be ก็คืออาจจะเหมือนเดาว่าเออวิญญาณคุณสมมติไม่สมมติไม่ใช่ your spirit แล้วกันสมมติเป็น you แล้วกันสมมติเออคุณอาจจะสับสนก็ได้นะคุณคุณคุณน่าจะสับสนนะ you you might be confused หรือคุณเป็นไปได้ว่าคุณจะสับสนก็ you could be confused แล้วแต่ได้หมดนะคะ struggling เออ struggling นี่ก็น่าสนใจ พอดีคุณน้ำหวานใช้ struggling struggling ก็คือแบบทนทุกข์ทรมาน ใช้ได้นะ คือครูก็ไม่รู้ว่าคำว่าแบบ สับสนของพระอ่ะมันสับสนเบอร์ไหนอ่ะ ถ้าสมมติ ถ้าเราจะยึดแค่คำว่าสับสนแบบเออวิญญาณน่าจะสับสนงงๆอะไรก็ใช้ confused แต่ถ้าคำว่าสับสนของเขาเป็นแบบ ทนทุกข์ทรมานมาหลายปี ไม่รู้จะไปทางไหนดีอ่ะคำว่า struggling อ่ะใช้ได้ นะคะ แล้วประโยคสุดท้ายที่พระพูดคือ และแสวงหาหนทางมานับพันปี ลองดู วิญญาณยูน่าจะสับสนนะ และแสวงหาหนทางมานับพันปี แสวงหาหนทางมานับพันปี เออ จริงๆ confused สับสนตอนไหนอะ ถ้าสับสนมาเป็นพันปีอะ ประโยคเมื่อกี้ควรจะเป็น might have been confused might have บวกกริยาช่องสามเป็นการเดาอดีตว่า ตอนนั้นก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าประโยคเนี้ย การที่บอกว่า และแสวงหาหนทางมานับพันปี โอเค เออ แสวงหาหนทางเนี่ย ครูแบมขอตีความเป็นภาษามนุษย์คือ หาทางออก เนาะ หาทางออก หาทางออกอะมีคำศัพท์คือ find the way out find the way out หาทางออก พยายามหาทางออก ครูแบมตีความเป็นพยายามหาทางออกแล้วกัน try to find the way out I'm trying to find the way out ฉันกำลังพยายามหาทางออกอยู่อะไรเงี้ย I'm trying to แต่อันเนี้ย have เอ่อ might have บวกกริยาช่องสามก่อน might have บวกกริยาช่องสาม เป็นการเดาในอดีตว่า ตอนนั้นหรือก่อนหน้านี้อาจจะ ใครมาจากครูแบมคลับอะตอนในในงาน Welcome Party ตอนนั้นอะบทแรกๆที่เขาบอกว่า Belle might Belle might have insulted me เอ๊ะ ตอนนั้นชีอาจจะดูถูกฉันอยู่อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้วิญญาณดวงเนี้ยอาจจะพยายามหาทางออกเออก็เป็น might have tried อาจจะทำในอดีต might have บวกกริยาช่องสาม ใช้อย่างนี้เสมอนะคะ อาจจะในตอนนั้น อาจจะในอดีตนะ might have กริยาช่องสาม so you might have tried to find the way out for a thousand years ก็คือเป็นระยะเวลาเป็นพันปีอะไรเงี้ย จริงๆประโยคแบบนี้เหรอ ก็แค่สมมติว่าโอ้ฉันน่ะ ฉันน่ะพยายามหาทางออกมาละมานานแล้ว I have tried ใช้แค่นี้พอ ฉันพยายามหาทางออกมานานแล้ว I have tried to find the way out for a long time for a long time อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ขอย้อนกลับ อ่ะเริ่มจากเด็กเนาะ Mommy, someone is looking at looking at us out there. แม่มีคนมีคนกำลังมองเราอยู่ข้างนอกนู่นน่ะ อาจจะพูดจากในบ้านก็ได้ สมมติเป็นสถานการณ์นั่งอยู่ในบ้าน นั่งอยู่ในร้านอาหาร แล้วมีคนมาแบบเหมือนยืนจ้องเราอย่างเงี้ยใช้ประโยคนี้ได้ Someone is looking at us out there. There's no one. ไม่มีใครเลย ไม่เห็นมีใครเลย ไม่มีสักคน หรือ I don't see anyone. ฉันไม่เห็นใครเลยก็ได้ She's standing in the rain. She ยืนตากฝนอยู่อะ Is she gonna be cold? Is she cold? She จะหนาวไหม She she หนาวไหมเออ Are you sure? You could be wrong. แน่ใจเหรอ เห็นผิดหรือเปล่า มองผิดหรือเปล่า ตาฝาดหรือเปล่า นั่นแหละ You could be wrong. The rain has stopped. See? อ่ะฝนหยุดแล้วนะ เห็นไหม If she's standing there, she would not be cold. อันนี้เปลี่ยนเป็น would นะคะ ถ้า she ยังยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็คงไม่หนาวหรอก ไม่น่าจะหนาวหรอก Would not คือไม่น่าจะ Daddy, be careful. พ่อระวังหน่อยสิ Your spirit might be confused. วิญญาณของเจ้าอาจจะกำลังสับสน อาจจะสับสนอยู่ หรือ you อะไร you might be confused. I might be confused. เอ๊ะ ฉันอาจจะสับสนอะไรเงี้ย You might have tried to find a way out for a thousand years. เออ you น่าจะ ก่อนหน้านี้ you น่าจะหาทางออกอะน่าจะหาทางอยู่ หลายพันปีแล้ว เออ ประมาณนี้นะคะ โอเค จบ จบ Now I know วันนี้เป็นบริบทสั้นๆ โอเค Do you have any questions? มีคำถามไหมคะ Now I know ไหม Oh, good evening ค่ะ คุณ Rose. You're just here. You can catch up. Now I know. จริงๆจะเอาตอนนี้มาหลายสัปดาห์แล้ว แต่คิดว่ามันสั้นไปหรือเปล่า นั่งวนอยู่หลายรอบมาก แต่เออ มันก็มีบางประโยคที่เราเสียดายอะอยากให้แบบ อยากให้เห็น อยากให้เรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะ เอามาละกัน โอเค Practice makes perfect. ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ เนาะ Alright, see you tomorrow. พรุ่งนี้เป็น O I C พรุ่งนี้มาฝึกฟัง มาฟังบริบทของฝรั่งแปลกๆ <laughs> นะ โอเค thank you thank you so much. See you tomorrow at the same time. เจอกันพรุ่งนี้นะคะ I think I'll be late because I'm gonna have like speaking test before. Or I might not be late. Okay, anyway, um I make it at eight forty tomorrow at eight forty, okay? พรุ่งนี้จะมาตอนสองทุ่มสี่สิบนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครูแบมจะลงตารางเรียนของเดือนธันวาไว้ให้เนาะ Stay tuned ติดตามแล้วกัน เดือนธันวายังใช้วันเดิมวันพุธพฤหัสศุกร์แต่ว่าจะเลื่อนเวลาออกมาเป็นสองทุ่มสี่สิบนะคะ เพราะว่าครูแบมมีติด speaking test มาไม่ทันสองทุ่มสี่สิบพุธพฤหัสศุกร์โอเค Alright, thank you so much for joining me today. I'll see you next time. And if you are in Lyft, well, I'll see you in the next fifteen minutes in that class. Alright, have a good night.
การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นี่คือแก่นนะคะ ครูไม่รู้ว่าการลงมือทำอย่างต่อเนื่องมันเรียกว่าวินัยหรือเปล่า แต่ถ้าคุณนิยามการลงมือทำอย่างต่อเนื่องว่าเป็นวินัย เราก็เรียกว่ามันเป็นวินัยก็ได้นะคะ วินัยหรือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง จะเกิดจากอันดับแรกคือการลงมือทำก่อน ไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะทำอะไรก็ตาม วินัยจะเป็นผลลัพธ์สุดท้ายค่ะ แต่คนส่วนมากจะไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วจะตั้งต้นว่าเราต้องมีวินัยมาก่อน ไม่ใช่ ถ้าเราไม่ใช่กลุ่มบุคคลพิเศษ เราไม่มีทางมีวินัยมาก่อน ไม่มีทาง วินัยจะเกิดจากการลงมือทำก่อน แต่ทีเนี้ยในระหว่างที่เราลงมือทำสมมุติเราเริ่มลงมือ